ใครกำลังหารถ SUV นุ่มนวลพร้อมใช้ที่สำคัญซ่อมให้ครบจบแล้วต้องคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX 350 ปี 07 รถมือเดียวนะครับ มือหนึ่งออก4ล้าน9นะ ตัวท็อปสุด Mark Levinson ด้วย หายากมากนะครับ ถ้าเป็น Lexus Gen นี้เครื่อง 3,500 ตัวใหม่แล้วนะ ซ่อมให้ครบมีบิลเป็นแสน ราคา 419,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าตัวรถน่าสนใจขนาดไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ SUV ที่ขายดีมากในช่องผม แล้วผมรีวิวเยอะมากนะครับ ถามว่ามันทำไมมันขายดี มันคือรถ SUV ที่ทนนุ่มนวลมากๆ แล้วที่สำคัญตอนนี้ราคามือ 2 เหลือไม่ถึง 10% แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus RX 350 ย้ำว่า Lexus Gen 2 นะครับ Lexus คันนี้เป็นเครื่อง 350 เครื่อง 2GR ที่เป็นเครื่อง 3,500 เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ทนทานมากๆ จริงๆ Gen 2 อ่ะมีของ Lexus ด้วยนะครับ แต่ Lexus เนี่ยก็จะไม่เครื่องจะไม่เหมือนกับ Harrier เลย Lexus RX Gen 2 เนี่ย ถ้าเป็น Lexus นะครับ จะมีด้วยกัน 2 เครื่อง 1 ก็คือเครื่องยนต์ตัว 3,000 คือ 1 MZ ขับ 4 นะครับ ซึ่งจริงๆ เนี่ย Lexus เมืองนอกก็มีขับ 2 นะครับ เอาไว้ง่ายคือ 1 MZ เครื่อง 3,000 แล้วก็ตัวที่ 2 ประมาณ 04 ถึงประมาณ 0506 นะครับ ก็จะเป็นตัว 1 MZ อย่างเดียว ที่เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ หลังจากปี 07 ถึงประมาณ 08 ถึง 09 นะครับ Lexus ก็จะมี RX 350 Gen 2 ตัวนี้ จะใช้เป็นเครื่อง 2GR ซึ่ง 2GR จะเป็นเครื่อง 3,500 cc V6 ตัวนี้ให้แรงม้า 200 กว่าแรงม้านะ แล้วก็ที่สำคัญคือ Lexus กับ Harrier นะครับ ภายนอกดูเหมือนแต่ภายในไม่เหมือนเลย ผมกล้าท้าเลยว่าบอกเลยว่าไม่เหมือนนะครับ ด้วย 1 ด้วยสเปคออปชันหลาย ๆ อย่าง Lexus จะมีมากกว่า Harrier เยอะนะครับ หลัก ๆ ง่าย ๆ นะ ส่วนใหญ่ถ้าคุณเห็นนะ Harrier ที่ชอบติดโลโก้ Lexus นะครับ คือก็อยากเป็น Lexus เนาะ แต่จริงๆ คันนี้มันเป็น Lexus มาตั้งแต่แรกนะครับ มือหนึ่งตอนออกเนี่ย4ล้าน9เป็นออปชันเยอะสุดนะครับ เยอะสุดอย่างแรก ซันรูฟครับ ถ้าเป็น panoramic sunroof แบบนี้นะครับ ที่เป็น Lexus จะท็อปสุด อย่างที่2นะครับ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Mark Levinson ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะไม่มีใน Harrier นะครับ เป็นเซ็นเซอร์คล้ายๆกับเซ็นเซอร์การขโมยเวลาเราดับรถเนี่ย เวลามีอะไรวิ่งเข้าในรถเนี่ย มันก็จะจับเซ็นเซอร์ มีเฉพาะใน Lexus จริงๆ มือหนึ่ง4ล้านกว่า ดังนั้นมันต้องมีอะไรดีกว่านะครับ อย่างแรกที่ผมรู้สึกนะ เครื่องนะครับนิ่มกว่าเนี่ย ตัวนี้เป็น3,500เนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย อันนี้บนความเร็วจะ100แล้วนะครับ คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย ผมจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ มีบิลซ่อมประมาณ 108,000 กว่าบาทเกือบ 190,000 นะครับ ซ่อมอะไรบ้างหนึ่งก็คือ ของเหลวนะครับ เราจัดการเปลี่ยนของเหลวหมดแล้วนะครับ เกียร์กองเกียร์เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ช่วงล่างทุกตัวจัดการเปลี่ยนเกือบหมด เช็คอะไรไม่ดีเปลี่ยนหมดนะครับ ลูกปากปีกนกทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดแล้ว อย่างที่2นะครับเพลากลาง ยอยเพลากลางนะครับเพลาขับเราจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับ ช่วงล่างอย่างเดียวก็หลายหมื่นแล้วนะครับ2ภายในทั้งหมด จริงๆภายในส่วนใหญ่เราเน้นเดิมนะครับ เราเน้นเนื่องจากว่าเอาจริงเบาะหนัง Lexus ดีกว่า Harrier นะ ใครไม่รู้มาลองนั่งดูผมว่าดีกว่านะครับ เบาะหนังซ่อมภายในทั้งหมดอุปกรณ์เนี่ยอย่างช่องแอร์ทั้งหมดเราซ่อมให้ครบเปลี่ยนให้ครบหมดแล้วนะครับ ภายในก็จะ 30,000 แล้วนะครับ ซ่อมครบหมดแล้ว ช่วงล่างเครื่องเกียร์ขับโคตรดีเลยนะครับ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้ม ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อรถนะ ซื้อแบบซ่อมจบๆแบบนี้คุ้มกว่านะครับ มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น RX 350 ปี 07 Lexus ไมล์ 200,000 นะครับ ไมล์แท้มีประวัติศูนย์ครบ ซ่อมไม่ครบอีกแสนกว่าบาทแล้วนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก มือหนึ่ง4 ล้าน ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10% ครับ เหลือแค่ 419,000 บาท ผมบอกเลยนะ มันขับดีมาก มันขับดีแบบ เอาจริงผมชอบ คืออย่างนี้ ผมว่า Gen 2 กับ Gen 3 เนี่ยมันมีความนุ่มคนละแบบ Gen 2 เนี่ย มันนุ่มแบบไม่ตึงเท่าไหร่อะครับ นุ่มแบบย้วยๆนิดหน่อย ซึ่งมันให้ความ นุ่มนวลดี แต่พวก Gen 3 มันจะนุ่มแบบแข็งขึ้น แล้วก็ firm มากขึ้นนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบ character แบบนิ่มนวลใช้ดีๆ ไม่จุกจิกนะ ผมบอกเลย เครื่องตัวนี้นะครับ 3GR นะ บอกเลยว่าทนนะครับ เมืองนอกก็ใช้เกือบล้านไมล์นะ เป็นเครื่องที่ทนมากๆเลย ใช้ใน Lexus แล้วก็ Toyota เยอะมากนะครับ ใช้ใน Camry ดังนั้น เครื่องเกียร์ทนมากนะครับ คันนี้นะครับ Lexus RX 350 ปี 07 นะครับ ราคา 419,000 บาท ใครสนใจครับ 061-745-6222 ครับ หรือ add ไลน์มาที่ @knowname ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ จะซื้อจะขายหรือจะซ่อมก็ add ไลน์เข้ามาหาเราได้ ช้าอดแน่นอน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่า
ครับมาดูสเปครายละเอียดของตัว Lexus RX 350 ปี 07 นะครับ เป็น Lexus Gen 2 รถมือเดียวนะ ออกศูนย์ไม่มีชนหนัก รถซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับ สีภายในเครื่องเกียร์โคตรดี ขับดีมาก ใครยังไม่เคยขับ Lexus Gen 2 ไม่ใช่ Harrier นะ ผมบอกเลยว่าดูเหมือนจะเหมือนแต่มันไม่เหมือนนะครับ มัน setting ทุกอย่างต่างกันแบบผมรู้สึกว่าต่างนะครับ ใครอยากได้สภาพพร้อมใช้คันนี้เลย ตัวรถ Gen 2 นะ จริงๆก็เหมือน Harrier อย่างแรกที่ไม่เหมือนอย่าง ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น Harrier จะมีตัวที่มองเข้าไปกระจกตรงนี้นะครับ แต่ไม่มี Lexus จะไม่มีนะครับ ไฟหน้านะ สภาพสวยเลยนะ คุณดูสีทุกอย่างนะครับ เอาจริงอะไร Lexus ทนกว่านะถ้าถามผมนะ หล่อมากนะครับ โลโก้เป็น Lexus เลยนะ เสียงเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ เนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์ดีมากๆสีโดยรวมทั้งหมดสวยเลยนะครับ โอเคมากๆเลยนะมาดูเครื่องยนต์นะครับตัวนี้พิเศษนะตัวนี้เป็น RX 350ดังนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ 2GRFE นะครับ V8 นะตัวนี้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวพวก350ของรหัส Toyota นะครับ Lexus เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่ปิดพวกนี้มาได้เยอะกว่านะครับ คุณดูเนี่ย Lexus นะเนี่ย ทุกอย่างเดิมๆนะครับมีสติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ ยังไม่เคยถูกแกะเลยนะครับตัวรถนะ สภาพเดิมเอาจริงเนี่ยรถสภาพดีนะครับเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเดินดีมาก แล้วตัวรถจริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับเครื่องนิ่งดีขับดีมากเลยนะครับบอกเลยว่า V6 3,500 cc 7270 กว่าแรงม้าผมว่าเพียงพอในการขับทุกวันเลยล้อนะครับได้เป็นล้อขอบ18มานะช่วงล่างเราจัดการทำใหม่ให้ครบหมดแล้วนะครับบูททุกอย่างจัดการทำใหม่หมดนะครับโช้คจัดการใหม่หมดแล้วนะยอยเพลากลางแล้วก็อุปกรณ์อย่างเช่นพวกเพลาขับเราจัดการซ่อมเปลี่ยนให้ใหม่หมดดังนั้นคุณได้ไปพร้อมใช้เลยนะครับเนี่ยพวกนี้ใหม่หมดเลยนะ ตัวนี้ท็อปสุดจะมีซันรูฟนะครับทันซันรูฟ Lexus นะจะแพงมาก ตัวนี้ออกมา4.9 ล้านนะ ไฟเลี้ยวนะครับคุณดู เนี่ยชิ้นเนี้ยเอาจริงยังไม่ได้เขายังไม่ได้ลอกนี่เลยเนี่ย ผมก็ให้เจ้าของใหม่ลอกดีกว่านะครับแต่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยเปลี่ยนจากศูนย์นะ ไม่ถูกนะครับเนี่ย ทุกอย่างเป็น Lexus หมดนะเนี่ย Lexus คือ Lexus นะครับ Lexus ต่างจาก Toyota นะครับ คิ้วทุกอย่างสวยเลยนะครับช่วงล่างหลังเราทำให้ครบหมดแล้วนะครับ ด้านหลังนะสภาพสวยเลยนะครับ โลโก้เป็นโลโก้ Lexus นะครับ สีดูรวมสวยนะเราจัดการเก็บมาให้หมดแล้วนะครับ สีแทบ 100% เลยนะ สภาพสวยเลยนะครับไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ ไฟเบรกนะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้นะครับกดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะ เสียก็ต้องซ่อมนะครับแต่ต้องใช้ของแท้คันนี้อุปกรณ์มีครบหมดเลยนะ นี่ข้างในนะครับสภาพ นี่เดิมๆนะ นะครับ ตรงนี้ลงมานะครับตรงนี้ก็อุปกรณ์ข้างใน อุปกรณ์มีครบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดับกลิ่นนะไอตัวปิดกลิ่นนะครับจริงๆสามารถเอาตัวเนี้ยพาดเข้าไปจากฝั่งตรงนู้นได้นะครับหรือจริงๆตรงนี้นะถ้าลูกค้าต้องการปิดกลิ่นนะครับก็แค่ดึงตรงนี้ออกมา นี่นะครับมันมีตัวดันตรงนี้ครบหมดเลยนะถ้าไม่ใช้ก็เอาออกนะครับเนี่ยครับปิดก็ปิด ปิดก็แค่ดันกลับไปอย่างนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆยังมีนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับโช้คทุกอย่างเปลี่ยนเดิมจากโรงงานมาหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับมาดูภายในของ Lexus RX 350 นะกุญแจอยู่นี่นะครับ สตาร์ทล็อก ล็อกแล้วนะครับปลดล็อก โอเคให้ดูอย่างหนึ่งนะมันใหม่มากนะคุณดูตรงเนี้ยเขาไม่เปลี่ยนจากสูตรมานะ เนี่ยจริงๆแกะได้เลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะ แกะมานี่ใหม่มากเลยนะ ให้ลูกค้ามาแกะเองแล้วกันนะครับสภาพดีมากเลย รถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ รถมือเดียวสภาพแบบนี้หายาก หลังคาเป็น panoramic sunroof ด้วยนะ สภาพเบาะนะครับโดยรวมสภาพเดิมๆนะเรามีซ่อมบ้างนะครับอย่างชิ้นนี้ซ่อม นอกนั้นเดิมหมดเลยนะครับ คุณเอาจริงหนังเดิมอ่ะ มันนิ่มอยู่แล้วนะ นั่งดีมากนะครับแผงประตูดีกว่าแผงประตูมันใหม่มากอะคุณ เนี่ย นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับเราซ่อมนะครับให้มันใหม่มากขึ้น เนี่ย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันนะครับ กุญแจนะสตาร์ทรถกันก่อน จิ้มเข้าไปนะคุณดูนะมี easy entry เหยียบเบรกนะครับสตาร์ท คันนี้นะสภาพดีมากนะมีประวัติเข้าศูนย์หมดเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้มีประวัติเข้าศูนย์ครบนะครับเนี่ย เพิ่งเข้าไปไม่นานเองนะครับ เนี่ยคือรถอ่ะถ้ามีประวัติเข้าศูนย์แบบนี้ผมบอกเลยว่ามันขับดีอยู่แล้วนะ เราก็จัดการนำมาทำต่อให้ครบอีกหมดนั้นหมดแล้วนะครับพวงมาลัยเป็น3ก้านนะมี cruise control พร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิทยุนะครับนี่เครื่องเสียง Mark Levinson นะ หาโคตรยากบอกเลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นตัวพับกระจกนะครับ นี่พับกระจกได้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็พับฝั่งนี้นะพับอีกทีนะครับ พับได้หมดนะ แล้วก็ปรับซ้ายขวาได้นะครับนี่ ปรับฝั่งนี้นะ จะปรับซ้ายขวาได้หมดนะครับตัวนี้ ล็อกนะครับปลดล็อกนะล็อกกระจกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น all auto หมดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะเมมนะครับนี่ เมมได้หมดนะเซตได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค รถนะครับไมล์202,000นะครับเอาจริงเรา service ให้ครบหมดแล้วนะคอนโซลไม่มีเหนียวเลย ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับมีลำโพงตรงกลางตัวนี้จะเป็นพรีเมียมนะ เครื่องเสียงดีตัวนี้เป็น Mark Levinson ที่ผมบอกด้วย ตัวจอนะครับ ตัวนี้จอเดิมๆจากโรงงานนะครับซ่อมปุ่มให้ครบหมดแล้วนะครับเนี่ย auto แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลยแอร์แยก2โซนนะ ซ้ายขวานะครับอันนี้ก็จะปรับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับของตัวรถนะครับเซตเวลาเซตต่างๆนะ average นะครับ ใครเคยเล่นนะจะบอกเลยว่าสวิตช์แค่พวกนี้ก็ 2-3 พันแล้วนะครับ ยิ่งหายากมากนะสวิตช์เพราะมันหักหมดเลยนะครับ นี่กระจกนะครับก็เป็นกระจกตัดแสงนะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยเซ็นเซอร์นะครับซึ่ง Harrier ไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับอันนี้จะเป็นนี่ ซันรูฟนะครับ เปิดขึ้นเปิดลง นะครับ นะครับแล้วก็จริงๆถ้าจะเปิดก็กดตรงนี้ไปนะครับ เปิดได้หมดเลย เราปิดก่อนนะครับปิด กดอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆตัวนี้ก็สามารถเปิดได้อย่างเดียว เปิดขึ้นข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคซันรูฟได้ปกติแล้วนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Harrier นะอันเนี้ย นะครับเนี่ย ใช้งานได้อยู่นะครับว่าทนกว่านะ อย่างนี้ปิดมาฝั่งนี้นะครับ ปิดมาฝั่งนี้ เนี่ยแล้วดึงได้นะครับตามสไตล์ ของ Lexus นะดึงได้นะครับ โอเคมากๆเลยนะ นี่ จริงๆอยากเปิดเสียงเครื่องเสียงให้ดูนะครับสำหรับคนที่ชอบนะผมว่ามันก็โอ s สกูดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ฉีดไฟหน้านะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ5 speed นะบวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับ หัวเกียร์เป็นลายไม้อย่างสวยนะ ลายไม้สวยกว่าเยอะนะครับตัวนี้จอดนี่สามารถกด shift ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะวิทยุอะเดิมๆมันก็เดิมเนาะคือจริงๆผมว่าไม่ตื่นเต้นกับวิทยุใหม่ๆมันตื่นเต้นกับวิทยุเก่าๆอันนี้เล่น MP3 ได้นะครับเนี่ยจริงๆผมมี CD นะผมโหลด CD นะ ผมอยากจะบอกว่า เสียงมันอาจจะไม่ได้แบบดีมากนะครับมันก็เป็นอนาล็อกที่เป็นรุ่นเก่าแต่ก็แยกย่านได้ดีกว่ารถปกติ ซึ่งเนี่ยผมตื่นเต้นผมไม่รู้พี่ๆตื่นเต้นอย่างผมหรือเปล่า คือเครื่องเสียง Mark Levinson ผมก็เพิ่งเคยฟังนะครับแล้วมันก็ดีกว่าจริงๆนะ มิติมันดีกว่านะครับเนี่ย นะอย่างเงี้ยแต่ CD เนี่ยแป๊บนึงนะโหลดใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็สแกนเนี่ยอย่างเงี้ย eject ยัง eject ออกมาได้นะครับ แต่ CD ก็ต้องยอมรับว่า CD มันหายากแล้วเนาะ นี่ผมมี Body Slam นะ ผมลองใส่ไปอีกทีหนึ่งนะครับเป็น Premium Sound ด้วยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเนี่ย Disc AM FM ทั้งหนึ่งอย่างคุณอยากมาดูเนี่ยพวกนี้มันคือคุณภาพดีมากนะ อันนี้คือผมตื่นเต้น <laughs> เหมือนของเล่นนะครับ นี่ลืมบอกพวกนี้นะมีประวัติ service ครบหมดเลยนะครับ เราเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้นะครับเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพิ่งเปลี่ยนมายังใช้ไม่ถึงกี่พันโลเลยนะครับ เนี่ยไส้กรอง flushing นะครับทุกอย่างมาครบหมดแล้วนะครับอันนี้ทริปต่างๆเนาะ คันนี้นะครับนี่จริงๆมีเล่ม book service ครบนะครับเป็นรถ Lexus Thailand อยู่แล้วนะครับ คุณคันนี้ไมล์แท้ 100% นะประวัติในรถในนี้ก็มีนะครับเนี่ย นี่จะเป็นเครื่อง2ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2GR นะครับ เนี่ยเขามีประวัติการซ่อมรถในนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาจริงคือตรงนี้ยางนะครับเนี่ยเขาก็มีประวัติ service ยางตลอดเลยนะครับ เปลี่ยนตลอดนะครับไมล์130,000เนี่ยดังนั้นรถคันนี้ประวัติ service ครบนะฮะที่สำคัญนะครับคันนี้ผม service ได้ครบหมดแล้วนะครับเนี่ยนี่อาจเปลี่ยนจระบีนะครับเพลากลางนะกาวทาปะเกนนะครับเนี่ยซ่อมลูกหมากกันโคลงนะครับลูกหมากปีกนกล่าซ้ายขวาเนี่ยลูกหมากแหลกนะครับซ่อมทุกอย่างหมดแล้วลูกหมากกันโคลงนะครับเนี่ยยาง นะเปลี่ยนหนังนะครับเนี่ยเปลี่ยนหนังหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เปลี่ยนหนังซ้ายขวานะครับ พ่นสีเสริมเบาะนะครับเนี่ยโครเมียมต่างๆนะเปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับเนี่ยเราเปลี่ยนแท่นเครื่องให้เรียบร้อยนะ บิลนี้ก็ 70,000 กว่าบาทแล้วนะครับ นี่ เรามีน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ของแท้กองเกียร์นะครับ แล้วก็ประเก็นแข้งเกียร์นะครับเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนจัดการเปลี่ยนยางหิ้วเพลากลางหน้ายางกะหิ้วเพลากลางหลังนะครับยอยเพลากลางนะ แล้วก็เนี่ย เปลี่ยนให้ครบหมดแล้วนะครับทำสีรอบคันให้อีกนะครับคุณดูบิลนะ บิลเบ็ดเสร็จนะครับเนี่ย108,000นะครับ 8,900 บาท นี่ service ให้ครบหมดแล้วนะข้างล่างจริงๆตรงนี้เนี่ยจะมีที่ชาร์จนะครับอยู่ข้างล่างนะข้างบนก็มีตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่วางแก้วนะ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับจริงๆสามารถเลื่อนขึ้นได้นะคุณจะเอาตรงนี้นะหยิบขึ้นนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เลื่อนได้หมดนะครับ ก็วางปุ๊บตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้ นี่นะครับมีที่วางของพร้อมเลยนะครับสภาพยังดีอยู่เลยนะ ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะกดตรงนี้นะครับกดค้างนะฝาท้ายไฟฟ้าจะเหยียบขึ้นมานะครับ เบรกเท้าเบรกมือนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับเนี่ยกดที่ด้านหลังนะครับบอกขึ้นลงเอาจริงๆผมว่ามันเป็นรถที่คุณนั่งขับทางไกลแล้วมันสบายมากนะขึ้นลงได้เนี่ยนิ่มนวลมากๆนะครับคุณมาดูด้านหลังนะ เนี่ยคุณดูนะ ด้านหลังกว้างขวางมากๆนะครับจริงๆมันอ่ะก็เหมือนกับ Harrier Gen 2 นั่นแหละครับแต่บอกเลยว่าวัสดุนะครับอุปกรณ์ต่างๆต่างกันนะ เนี่ยคุณดูนะเนี่ยพวกนี้ต่างกันเยอะนะครับเนี่ยหนังทุกอย่างอันนี้จะหนังทำใหม่นะแต่พวกนี้หนังเดิมหมดเลย นะครับสภาพหูหนังเอาจริงหนังนุ่มกว่า เดิมเยอะมากนะครับพรมทุกอย่างสภาพยังดีอยู่เลยคุณดูนะ Lexus ใครดูตอนผมเก็บงานนะผมเก็บแทบจะทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับตัวนี้สามารถพับได้นะตัวนี้ก็สามารถพับอย่างนี้ลงมาได้ พับลงมานะครับ พับลงมาเก็บของเนี่ยข้างหลังผมเอาของเก็บไว้อยู่นะครับพับลงมาได้นะจะแยกตรงนี้เป็น20ก็ได้นะครับพับขึ้นไปตรงนี้ก็ได้อย่างที่บอกว่าดึงขึ้นตรงนี้ก็ได้ ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ จะพับนอนคุณก็พับนอนลงไปนี่ เอาจริงนะผมนั่งให้ดูนะคุณดูพื้นที่ที่เหลือดิครับเหลือเยอะสุดอะ เหลือเยอะมากนะแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้นะครับทุกอย่างใหม่หมดนะ เนี่ยสภาพ ผมทำให้ดูเนี่ย พวกนี้เราจัดการซ่อมให้ครบหมดแล้วนะครับตามรถที่ จะ20 ปีนะสภาพได้แบบนี้คือดี เอาจริงนะผิวหนังนะครับพวก Lexus พวกนี้เนี่ยบุทุกอย่างบุนุ่มหมดเลยนะครับจับไปเนี่ยรู้สึกดีหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson ด้วยนะครับ ทุกอย่างอุปกรณ์นั่งสบายมากๆนะครับผมนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ข้างหลังนะ สามารถเลื่อนแยกได้นะครับ ที่วางแขน เอาที่วางแขนตรงนี้มานะ ดีมากเลยอ่ะคุณเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมเป็นคนชอบเจนนี้อยู่แล้วนะครับ มันนั่งสบายอยู่แล้ว หัวผมเนี่ยนั่งสบายนะ ผมเป็นคนตัวใหญ่ เวลาผมนอนเนี่ย หัวเหลือสบายสบายมากเลย บอกเลยนะครับ ใครกำลังหารถ SUV ที่พร้อมใช้นะ คันนี้นะครับ RX 350 ปี 07 419,000 บาท ซ่อมเป็นแสนให้แล้ว ช้าอดแน่นอนครับ
ได้เห็นรายละเอียดนะครับ สเปคของตัว Lexus RX 350 ปี 07 เรียบร้อย ซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ มือ 1 4 ล้านกว่านะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 419,000 นะครับ ใครสนใจครับ 061-745-6222 นะครับ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย รับแลกรับเทิร์นรับขายหรืออยากฝากขายโทรมาได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย